เมื่อแรกลีลาเขาสิเปิดฉากทำการแสดงลากินตั้งเจ้าเป็นซอแจ็คกินแล้วจังไม่แสลงใจ แซ่บนี้แซ่บแบบนี้อย่าเล่นไปไหนเด้อคือสาวนารักมาไหนเอินไอเด้อยังเธอ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่โดนอ้อยเด้อ ยังเธอบอกกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเรา ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอเด้อ ยังเธอเป็นสวรรค์น้ำเขา
นักร้องนักร้อง ไป ล่มมานี่ล่มมานี่ ล่มล่มไปทุเรียนมานี่ ไป ล่มให้ทุเรียนนะขึ้นอยู่หัวดีปะ มาไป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 
คิดหอดไอเด้อ กันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินไอเด้อ ยังเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา อันเสือไอเอา แน่เด้อยังเธอมีแหงจงมองเงินหามาก็แล้วมาหลังเราใจน้องมันแค่บ้างมาคือกันเอาอวยมันมาเลยไป เงินไอ้บ่นานาบ่พาตาบ่ใหญ่บ่มีให้เราใจคือกับเจ้าเบ้าคือเขามาแต่ มือแรกดีหลังสิเป็นฉากการแสดงลายกินตามเจ้าสาวใจกินแล้วจังไม่แสดงใจ แซ่บดีให้แซ่บแบบนี้ยามไปให้ได้คืนสวรรค์น่ารักมาได้เอินไอแน่เด้อยามเธอมีให้คือหัวใจแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอด
ไปเมีย ไป เฮ้ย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 
ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา
เอิญ
เรียกชื่อพี่เบาๆแน่เด้อยามเธอมี
เรียกชื่อพี่เบาๆ เขามาพี่น้องเด้อเขามาเด้อ กล้องคือไข่คือมืดพี่น้อง สวยๆเบนเบนเหยียบกล้องไม่แล้วเบนเหยียบกล้องไม่แน่มันไก่พวกมันไก่เอฟซีพวกเห็นเอฟซีปาด มาลาใส่อะไรนี่คือเป็นซี่ข้างหลัง มาลาใส่ข้างหลังนี่มาลาใส่ บ้านกูกว้างเตะ บ้านกูกว้างเป็นซี่บ่ ชุดล่ำเป็นซี่หรือบ่เขาเห็นมาล่ำตี คือบ่ได้ล่ำคือได้ฟังเอ้ยคือได้เต้น เขาตัวมากบ่นี่
มาผิดงานค่ะ
ผิดงานบอ
แม่นค่ะ
บองานนี่เป็นบอ
อันนาสีข้างๆกันค่ะแต่ว่ารุ่นนี้
อันนี้เขาขายอันนี้เขาซื้อมาขายทุเรียนได้หมดนี่
บ่เป็นหยังค่ะ
สูตรมันแมนบ่นี่
กะสิกอกอกันไปน้ำทุกคน
อ๋อ บอแนวกว่าหนังสินเจ้ามันสิกว่าทุเรียนไปว่า
แม่
พาเขาเขาเนี่ย
ไปก่อนแล้วค่ะ
ไปแล้วมันบอ สวัสดีครับผมสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้องนครเนี่ยแชร์ก่อนหนึ่งรอบก่อนพี่น้องมือในสิว่าถึงทุเรียนทุเรียนเกรดพรีเมียมพนาคอยคอยกันได้ยินครับได้ยินที่มาที่ไปแล้วตกใจมากเพราะว่าทุเรียนอันนี้คือบอกเลยว่าไม่ใช่ทุเรียนธรรมดาเป็นทุเรียนเกรดหลักหมื่นพี่น้องคือเป็นเกรดเกรดหลักหมื่นราคาเป็นหมื่นอ่ะพี่น้องแต่มือนี่จะเตรียมตัวเตรียมใจรวดเตรียมตัวเตรียมใจนะครับผมกับทุเรียนวันนี้นะครับพี่น้องมองนี่ถ้าใครเคยใครเคยสั่ง ทับทิมสยามไปแล้วนะครับพี่น้องจะรู้ว่าเกรดของเฮาพรีเมียมทุกอย่างที่เฮาที่เฮาส่งให้พี่น้องกินพี่น้องท่านนะครับมาจากหม่องมันเลยหม่องแท้ๆมันเลยพี่น้องคือกินแล้วติดใจแน่นอนเราขออนุญาตแชร์หนึ่งครั้งก่อนนะครับอ่า ทุเรียนเลยหรอ เอฟ ซี บอก <laughs> ทุเรียนเลยหรอใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ใครอยากกินทุเรียนที่อร่อยที่สุดในเวลานี้พี่น้อง บอกเลยว่าใส่อันทุเรียนนี่คือหมายถึงว่าเป็นทุเรียนบ่คือบ้านคือเมืองเขามันเป็นแบบใดพี่น้องขอใจเบิ้งเด้อขอสิซิมพร้อม อึ๊บป๊าดพี่น้องมึงเด้อขอสิ ยกให้เจ้าเบิ้ง นี่คือทุเรียนเออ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 ทุเรียนปากมือข่อย เออเออเออเบิ้งเด้อ รอดบ่นี่ คือบอกพี่น้องที่แลนด์อันนี้คือทุเรียนนะครับพี่น้องเกรดพรีเมียมนะครับผมที่เพิ่นขายกันราคาแบบขายกันราคาแบบเขาเรียกว่าราคาหมื่นสองหมื่นเลยแต่ว่ามือนี่เพิ่นเสียราคาแบบพิเศษให้แต่ว่าตอนเนี้ยเข้ามาซิมกันดีกว่าได้ซิมกันไปนี่ได้ซิมกันไปได้ชิมกันยัง ไม่ได้ชิมเลยเหรอ มาก่อนไม่ได้กินเลยเหรอน่าสงสารมากเอามาชิมมาชิมรู้ๆมาชิมไหมไหมซ้ำซาจากของซ้ำซาจากของสวนมาข้างหน้า บ่ได้ให้ยกไป ให้ไม่กินนาไรสุดมาพี่มาพี่มาพี่นะ เอาซิมซิมเบิ้งแสบกับบอกว่าแสบเด้อ
บ่เกรงใจเราเด้อจ้า
บ่แสบกับบอกว่าแสบมันโอเคบ่เขาเอาความจริง
อิ่ม
เอา
หนูซิมเราเด้อ
เป็นตลกหรือเป็นนางหรือเป็นนางรำหรือเป็นแดนเซอร์
เป็นทั้งตลกทั้งนางรำทั้งแดนเซอร์
บ่ เอาดูดูดู เสียพี่น้องเบิ้งผืนผืนหน้าจอผืนนี้ก็มาอีก ปาดขึ้นไปแต่ญาติเนี่ยสัว
อืมนายนิ้วให้
มาจากม่วงเนี่ยนาขึ้นยืด <laughs> มาจากม่วงเพิ่นบอกว่ารับเจ็ดเจ็ดโมงเตะ
ลื่นตีหาแต่งหนาสามชั่วโมง
โอ้อะเป็นไงบ้างรสชาติกลมกล่อมไหม
อร่อยมากเลย
กรอบบ่
กรอบมาก
หวานดีพอดีบ่
ก็ดีหวานหวาน
อืม อืม มาคนต่อไปมาเร็วมีคนแพ้ทุเรียนไหมอ่ะ แพ้น้อยหรือแพ้มาก
แม่มาก
แพ้มาก มา อืม อุ้ยคือกรอบแท้ กรอบนอกนุ่มในไหมนี่ บอกแน่ กินแน่จะบอกอะไร กินแน่จะบอกอะไร เอามาคนต่อไป สาวสวย จากบ้านอะไรนะบ้านกุด
บ้านกว้าง
บ้านกุดกว้าง บ้านกุดกว้างสุขเข้าประกวดวันนี้
พี่หนูแกบอก
บ่ต้องแกะยำได้ลูกนุ่งยำเป็นก้อนไปเลยเป็นผู้ไปเลย อืม อันนี้คือพี่น้อง รอค่ะรอค่ะรอค่ะน่ากินมากเลยน่ากินมากเลยเพื่อนคัดพิเศษพี่น้องไม่มีหลายมันมีไม่มีหลายหน่วยแห้งแต่ว่ามื่อนี้ไม่จักออเดอร์กับเพื่อนมาให้ให้จักบานกับเพื่อนมา ให้แค่สองพันคนเด็กเคยหน่อยแท้ ไม่ใช่เห็นบอ คัดได้เท่านี้ คัดได้เท่านี้จริงๆนะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนคัดพิเศษแล้วก็คนที่ว่าเป็น คิว ซี คือต้องบึงบักคักเลยครบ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 หรือยังเหลือคนไหนยังไม่ได้ชิม
ครบแล้วค่ะชิมกลางอากาศ
ชิมกลางอากาศเหรอ ไหนไหนขอดูทุเรียนลูกนี้หน่อยเดี๋ยวมีมีโลโก้ด้วยอ่ะเดินมาค่ะแทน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 มาเลยค่ะเออชมเอ่ยชมงามอารามแท้ เออเออ เออหมอรังบ้านกับบ้าไป
สวยมากค่ะ นี่คือมง
อันนี้คือตัวอย่างนะครับผมนี่เพื่อนเพื่อนจะเห็นเบื้องเลยบ้างอย่าง เกษตรฟู้ดทุเรียนจากเกษตรฟู้ดพี่น้องเพราะว่าตัวนี้คืออย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยบอดมวยห้องนี่เพื่อนกระหาแต่แนวดีๆมากพี่น้องรอบก้อนกับทับทิมสยามจากปากใต้ดังทั่วบ้านทั่วเมี่ยงมิถุเรก็อยากกินน้ำเต็มติ้งตกติ๊กตอกได้กินไปทั้งสยาม มาประท่านมันบ่
บ่ทันค่ะ
มาประท่านนั่นแหละโอเคไปครับบดคิวแล้วออกไป <laughs> ฮะ
มันไม่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวคอยซิมพี่น้องเบอร์ได้ปะเนี่ยหอดคิ้วหอยแล้วหอดคิ้วหอยแล้วยกตัวอย่างก่อนนะ ยกตัวอย่างก่อนนะหุย สวยมาก อืมตื่นขึ้นมาได้กินทุเรียนรดเขาพัดได้กินอยู่ รีบหน่อยครับไม่ไหวแล้ว <laughs> ใจเย็นๆได้ไหม รอได้ไหมล่ะ มา อืม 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 ครับครับ ครับ อืม อืม เกรด เกรด รักมือน่ะ